พวกเราโรงเรียนบ้านโนนศิลาราศรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่
จะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน
ซึ่งนำโดยดรวิโรจน์ขออภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่
พร้อมด้วยนางวราพรชัยอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนศิลาราศี
จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นเชิญทุกท่านตามพวกเราไปเลยครับ เย้
โบทาขยันชั้นป สาม เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์ราชทาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยอาขยันชั้นป สาม วิชาหาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหาเจ้า ถ้าแม้ไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงย้อเย้า ว่าเมาว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เพ้ออยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเมาเพราะโง่ บ้างเป็นคนโต เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีค นปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล
ไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ทำได้ไม่ดีกับโทษอย่างอื่นหรือคนอื่น
ท้าวิ่งแข่ง ป่าแห่งหนึ่งที่แสนสงบสุข สิงโตจอมเย่อหยิ่งและทะนง
เมืองพร้อมด้วยลูกชาย เมื่อผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงผู้คนหัวเราะเสียงดัง
คำพื้นฐาน ป สาม ชุดที่ สิบเก้า ระบบนิเวศ ระเบียบ
สัตว์ประหลาด สั่นเครือ สันติ สันติธรรม สันนิษฐาน สัมผัส สัมพันธ์
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอ ภาษาไทยและคำด้วยคำว่า กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายมีตัวสะกดดังนี้
กระต่ายมีตัวสะกดดังนี้
กรออากะ
กรออากะ
ตออายอตายไม่เอกตาย
ตออายอตายไม่เอกตาย
แต่งประโยคได้ว่า
แต่งประโยคได้ว่า
น้องไปเล่นกระต่ายที่บ้านเพื่อน
น้องไปเล่นกระต่ายที่บ้านเพื่อน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอภาษาไทยวันคำด้วยคำว่า ตกปลา
ตกปลา
ตกปลามีตัวสะกดดังนี้
ตกปลามีตัวสะกดดังนี้
ตอโอกอตก
ตอโอกอตก
ปอรออาปลา
ปอรออาปลา
แต่งประโยคได้ว่า
แต่งประโยคได้ว่า
พี่ไปตกปลา
พี่ไปตกปลา
ขอบคุณครับ